โอเคครับผมก็สวัสดีสวีดาคุณผู้ชมทางบ้านทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้เฉียงตกทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Hungry Shark World นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับมันจะเป็นคลิปที่ผมจะมาเล่น Arctic Apocalypse นะครับเป็นด่านพิเศษนะครับ ที่ช่วยในการเก็บไข่มุกให้ผมได้ไปซื้อเจ้าฉลามใหม่นะฮะ คือ Shin Sharkjira นะครับ ราคา หกพัน นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีไข่มุกอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นะครับ ซึ่งการเล่นด่าน Arctic Apocalypse ด่านหนึ่งน่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเล่นครบเวลาที่กำหนดนะครับ ก็คือ สิบ นาทีนะ มันก็จะได้ไข่มุกประมาณ แปดสิบ นะครับ แต่ถ้าเราดูวิดีโอแล้วก็ใช้เพชรชมพูนะครับในการจ่ายเข้าไปนะ ประมาณ ห้าสิบห้า นะครับ เราก็จะได้ไข่มุกรวมๆกันเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เลยนะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าผมเล่นผ่านตานี้นะครับ ผมก็จะได้เพชรเพียงพอที่จะไปซื้อเจ้า Shin Sharkjira แล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูนะครับ ตอนนี้เนี่ย Arctic Apocalypse นะครับ ค่าเล่นต่อครั้งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะ แต่ถ้าเล่นผ่านเนี่ย ทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องเสียดายเงินเลยนะ เพราะว่าเราเล่นได้ประมาณตาละ สามหมื่น สี่หมื่น นะครับ บางตาก็ได้ แปดหมื่น เกือบแสนก็มีนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่านะฮะ นี่ก็เป็นการที่เราจะมาเล่นชิลๆนะครับ เพราะว่าอีกเพียงแค่ตาเดียวก็จะได้ Shin Sharkjira แล้วนะ ถ้าผมลงคลิปนี้ไปเนี่ยผมก็อาจจะได้ฉลาม Shin Sharkjira แล้วเรียบร้อยนะฮะ ทุกคนอาจจะแบบได้ดูช้าหน่อยเพราะว่าผมนั้นได้ดองคลิปเป็นจำนวนมากนะครับ ก็เลยค่อยๆทยอยลงนะครับ แต่เห็นน้องๆหลายคนในช่องนะครับ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าได้แล้วนะ โกงมากก็ อื้อหือ ผมก็ยิ่งอยากได้เข้าไปใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ quest แรกที่ออกมาครับ ก็จะเป็น Boost Drain Hell นะครับ ซึ่ง Arctic Apocalypse ผมรู้สึกว่ามันมีกำแพงเยอะมากเลยนะครับ แล้วบางกำแพงมันต้องใช้ระเบิดทำลายด้วยนะครับ ผมก็จะไม่ว่ายไปทางนั้นนะครับ ไอ้พวกกำแพงที่ต้องใช้ระเบิดเนี่ย เนี่ย อย่างเช่นนี้นะฮะเคล็ดลับในการเล่นด่านเก็บไข่มุกให้ดีนะ มีน้องๆก็คอมเมนต์มาถามเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ผมจะเน้นเป็นการใช้ การที่ทำให้เราได้ Gold Rush บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกินอะไรด้วยความเร็วก็ตาม หรือว่าจะใช้ฉลามที่ทำให้เราได้ Gold Rush บ่อยๆ อย่างเช่น Shin Sharkjira เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ Shin Sharkjira นะครับ พูดผิดนะ เล่นไปพูดไปก็จะมึนๆหน่อยนะ อ่า เป็น mecha sharkjira หรือว่า Dark Magic Shark นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นฉลามที่มีความเร็วนะครับ อย่างเช่น Meltdown Shark Atomic Shark อะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นฉลามที่มี boost นะครับ ทำให้เรานั้นเล่นด่านนี้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ เราใช้ความสามารถของ Shin Sharkjira เนี่ยทำให้เราได้ Gold Rush ง่ายขึ้นนะครับ quest ต่อมาก็เป็น rate boost นะ ทำให้ boost เราเบาขึ้นนะครับ เรากด boost แล้วมันมันไม่แรงนะฮะ ทำลาย ก็พยายามทำลายพวก object ใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น เจ้าเรือดำน้ำหรือว่าเฮลิคอปเตอร์หรือว่าโดรนอะไรพวกนี้นะฮะ quest ต่อมาเป็น Tiny Shark นะครับ ก็เวลาเราเล่นเราสามารถเปลี่ยน quest ได้ตาละทีนะครับ เปลี่ยนฟรีนะ แต่จริงๆเราจะเปลี่ยนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีเพชรชมพูนะครับ แต่ผมจะเก็บเพชรชมพูไว้นะครับ เพราะว่ามันมีของบางอย่างที่ผมยังไม่ได้ ยังไม่มีนะ ที่ต้องใช้เพชรชมพูซื้อ แล้วก็เก็บเพชรชมพูไว้เปย์เพื่อเพิ่มไข่มุกที่เราจะได้หลังจบเกมนะครับ นี่ก็จะเป็นระเบิดที่ทำลายกำแพงด้านบน ทำลายกำแพงพวกนี้นะครับ เนี่ย พวกนี้นะครับ ซึ่งผม ผมจะไม่ ไม่ ไม่ทำลายนะ แต่จะทำลายให้ทุกคนได้ดูแล้วกันสักอันหนึ่งนะ มาถึงขนาดนี้แล้ว นี่นะครับ ทำลายไปผมรู้สึกว่ามัน มัน มัน มันไม่ค่อยได้อะไรนะ นี่เนี่ย เอาโกลัสนะครับ มันไม่ค่อยได้อะไรนะครับในการทำลาย อันนี้ก็ quest ใหม่ครับ เป็น Human Invasion นะครับ มันจะทำให้รอบตัวเรามีพวกมนุษย์เยอะนะครับ อย่างเช่น เรือดำน้ำ นักวะ นักดำน้ำอะไรอย่างนี้นะ หรือไม่ก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างนี้นะครับ นี่ Random Boost นะครับ คือเราจะกด boost ไม่ได้แล้วนะครับ มันจะเป็นการระบบสุ่ม boost ให้เรานะครับ อ่าทำนองนี้นะ นี้ก็ไม่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิว map นี้แยกออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะได้ทุกคนจะได้รู้วิธีเล่นด่านนี้นะฮะ นี้ผมก็มาเล่นแบบน่ารักน่ารักก่อน ให้แบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ ชิวๆนะครับด่านนี้ เพราะว่าเรากำลังจะได้ Shin Sharkjira แล้วเหลือแค่ไม่กี่ตานั่นเอง อันนี้ก็ผ่านเหรียญเงินมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่เหรียญทอง อ๋อ Eat Anything ก็เป็น quest ที่โอเคนะครับ ถ้า ถ้าได้ combo กับ Pearl Rush นะครับ แต่ว่า Eat Anything ถ้าสมมติว่ามี Food Healless มาก็จะ เรียกว่าอะไร ได้ผลน้อยอ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทำให้เราหิวง่ายขึ้นด้วยนะครับ Eat Anything อ่ะ โอ้ Force Field ผมไปละ ยังไม่ทันไรเลยนะฮะ โอเคนะครับ เอาโกลัสกัน โอเค เล่นอย่างนี้ก็ได้เพชรเยอะนะครับ พยายามเล่นด่านนี้บ่อยๆนะ ได้เพชร ได้เพชรแล้วก็ได้ไข่มุกเยอะมากๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าด่านก่อนหน้านี้ไม่ดีนะครับ ไอ้เจ้า Pacific Wasteland อ่ะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นด่านนี้จะได้ไข่มุกเยอะกว่านะ ไข่มุกเต็มที่ผมได้ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับด่านนี้ แต่ถ้าเป็น Pacific Wasteland นี่ได้ประมาณ สามร้อย นะ เยอะกว่ากันเกือบเท่าตัวเลย แล้วก็เมกาโลดอนด่านนี้ใหญ่มากนะครับ ดูดิ เมกาโลดอนตัวโคตรใหญ่เลยนะครับ แต่พอมาเล่นด่านนี้แล้วมันแบบลำบากบางครั้งตรงที่บูทเราใช้ไม่ได้นะ โอเค โกลัสอีกแล้ว เป็นไง โกลัสไวมากนะครับ ถ้าเล่นพวกฉลามพวกนี้นะ Pollution ก็ทำให้รอบตัวเรามีขยะเยอะนะครับ หรือว่ามลพิษอะไรพวกนี้นะฮะ แปลตรงตัวไปเลยนะครับ พวกถังแก๊สอะไรเงี้ยเยอะ โอเค นี่นะครับ Eat Anything Combo โกลัสแล้วเรารวยอ่ะ ผมบอกตรง นี่นะครับ วิ่งไปไหนก็กินได้หมด ใช้คู่กับพลังพิเศษของเรานะ ปั๊มเงินปั๊มเวลได้ดีมาก เนี่ยโกลัสอีกแล้วนะครับ ระเบิดตุ้ม ลุย ดาวิดลุย ไม่ใช่ อึบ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 ลุยนะฮะ ลุยนะฮะ ลุยนะฮะ โอเค <coughs> เจ็บคอนะครับตรงนี้ อาจจะเสียงแผบหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงแบบแตกๆอ่ะ แห้งๆ ไอ้พวกกำแพงพวกนี้ผมจะไม่ทำลายนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ มันไม่ได้อะไรนะ ระเบิด ตูม ได้โกลัสบ่อยมากๆ พอโกลัสหมดแล้วก็ค่อยกดใช้ความสามารถพิเศษนะ quest ต่อมาจะเป็น Food Healet นะครับ ไม่ดีนะครับ ถ้ายิ่งใช้คู่กับ Eat Anything เนี่ย คือมันจะทำให้อาหารเราอะ ฮิวเลือดเราได้น้อยลงนะ ยิ่ง Eat Anything อะทำให้เราเลือดลดไวขึ้นด้วย ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ มันจะทำให้เราเลือดลดไวเกินนะฮะ แต่ว่า mecha sharkjira เนี่ยมันมีความสามารถในการใช้ลำแสง Atomic Breath นะ มันทำให้เรากินอะไรได้ง่ายขึ้นอะ เรียกว่า เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่า นี่นะฮะ นี่นะครับเนี่ย เมกาแล้วเนี่ย นี่เราก็เก็บโกลัสได้เลยเห็นปะ แป๊บเดียวนะครับ โอ้โห quest ต่อมานี่ผมได้แต่ quest เน่าๆนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ less health นะครับ ก็ทำให้เลือดเราน้อยลงครึ่งหนึ่งเลยนะ เน่าเกิน นี่กูมาเล่นชิวๆจริงปะเนี่ยว่าอธิบายทุก quest เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ น้องๆเข้ามาดูจะได้วิธีเล่นใหม่ๆไปด้วยนะ อ้าวมันจะออกมา เนี่ยผมพยายามยิงล่อช่องไปนะ ไม่รู้ว่าได้ป่ะ แต่ว่า quest Eat Anything มัน มันดูดมาให้เรากินเลยไงเมื่อกี้ โอเคครับ Human Invasion ก็ดีนะ เวลาเราใช้ความสามารถพิเศษอย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าใช้ฉลามตัวอื่นเงี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับด่านนี้ เพราะว่า อ่า ศัตรูเยอะเกินนะ quest นี้ก็ไม่ค่อยดีนะครับ My Apocalypse เนี่ย My Calypse เนี่ย เพราะว่ามันทำให้รอบตัวเรามันมีแต่ระเบิดนะ ถ้าสมมุติว่าฉลามที่ไม่มีความสามารถกินระเบิด หรือว่าฉลามที่ไม่มีความสามารถแบบทำลายระเบิดเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยเห็นปะมันเล่นยากนะครับ ไม่งั้นมันจะแบบโดนอัดก๊อปปี้ตาย ตายในวงระเบิดอะไรอย่างงี้นะครับ ตายในวงเรือดำน้ำ ตายในวงแบบเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างงี้นะครับ โอเค อ่า quest ต่อมาเป็น Low Gravity นะ ไม่ค่อยมีผลอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยขึ้นไปด้านบนนะครับ มันทำให้แรงโน้มถ่วงมันน้อยลงนะ ทำให้เราลอยอยู่บนฟ้านานขึ้นเนี่ย เมกาโลดอนตัวเบ้อเริ่มเลยนะครับ ตัวใหญ่กว่า ตัวใหญ่มาก ไม่รู้ว่ามันได้ buff มาหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นกันดูนะฮะ โอเค คลิปหน้าผมจะลองเอาเมกาโลดอนมาเล่นดูดีไหม โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้เราหิวแล้ว เราก็ใช้ความสามารถพิเศษเลยเห็นปะ เลือดเด้งเลยนะครับ คือมัน มันยิงแล้วมันได้เลือดนี่แหละ ความโกงของมันนะครับ โอเค Low Gravity World Rotate ก็เป็นอีก quest หนึ่งที่ผมไม่ชอบนะ ผมจะใช้เปลี่ยนเล่นนะครับ นี่ Pearl Rush โอเค Pearl Rush เป็น quest ที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ในการเล่นด่านนี้ เพราะว่าเวลาคนมาเล่นด่านนี้ต้องการไข่มุกใช่ไหม Pearl Rush นี่คือสุดยอดมากเลยครับ ทำให้เราได้ไข่มุกฟรีๆเพียบเลยนะ ดูดิ เนี่ยไข่มุกมาแล้วอันนึง สองเม็ด นี่นะครับ ดีมากเลย
Surprise, motherfucker.
Pearl Rush เนี่ย นี่ mecha sharkjira นะครับ ระเบิดไปเรียบร้อย ผมมาสู้กับมันเลยนะครับ ตัวต่อตัว ระเบิด ตูม โอเค ผมได้ไข่มุกมาเพิ่มอีกแปดอันนะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ มันเป็น quest ที่ดีที่สุดแล้วนะครับในด่านนี้นะ ตามความคิดผมนี่ โอ้โห ดู Eat Anything ดิ กินแบบโคตรสะใจ ใช้ความสามารถพิเศษนะครับ เอาโกลัสมา แล้วพอโกลัสเนี่ย Eat Anything ก็ทำงานนะครับ มันจะคล้ายๆกับโกแมกเนตอะ ถ้าใครสังเกตนะ โอเค กูติดอะไรปะเนี่ย โอเค ได้โกลัสเพิ่มมาอีกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ ได้ pearl ได้ไข่มุกมาเพิ่มนะฮะ โอเค โกลัสมา ไอ้เมกาโลดอนนี่มันตัวใหญ่ขึ้นจริงๆนะ มีใครคิดว่าผมบ้างวะ โอเค World Rotate มาอีกแล้ว โอเคนะครับ ผ่านเรียบร้อยแล้ว ชิลไหม ทุกคนครับ พอเล่นฉลามตัวนี้มันชิลมากนะ เจ้า mecha sharkjira นะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปเพื่อเพิ่มไข่มุกกันดีกว่านะ โอเคนะครับ ดูคลิปจบแล้วนะครับ จากไข่มุกที่เราได้นะครับ แปดสิบ ไข่มุกนะ ได้จากคลิปอีก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แล้วเราก็จ่ายเพชรชมพู ห้าสิบห้า เพชรนะ แล้วก็ได้อีก สามร้อยยี่สิบ รวมเป็น สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ บวกกับไข่มุกที่ได้ด่านนะครับ อีก ยี่สิบสาม นะ เป็น ห้าร้อยสาม เลยนะครับ แต่ถ้าตัววันไหนโชคดีได้เพร์ลรัดตั้งแต่ต้นเกมนะ มันก็จะได้ไข่มุกมากกว่านี้นะครับ เป็น ห้าร้อยห้าสิบ อะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วเงินนะครับที่ได้นะ เป็นแสนเลยนะครับ อีกแค่ สองพัน ก็ครบแสนแล้วนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน นะ เทียบกับค่าเล่นในด่าน หนึ่งหมื่น นะครับ คุ้มมากๆนะ ถ้าใช้เจ้า mecha sharkjira นะครับ ก็ถือว่าเป็นฉลามที่เหมาะกับการเล่นด่านนี้สุดๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีเงินพร้อมที่จะซื้อ Shin Sharkjira แล้วนะครับ ก็ซื้อเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ตุ้ม โอเคนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นะครับ หรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรนะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ย คอมเมนต์ไม่ได้เลยนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
したって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら。